มื้อนี้ก็เฮาก็ยังอยู่ป่าคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ก็เฝ้าลูกๆเล่นกิจกรรมสวนน้ำคือเก่านะคะ ไอ้ที่เด็กน้อยเขาก็สิแล่นขึ้นไปใน อ่า มันสิมีไอ้บอลลูนในน้ำนะคะ แมวเหมียวก็บ่ฮู้ว่าเอิ้นอิหยังเนาะ แต่ภาษาอังกฤษแมวเหมียวจำบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ทุกคน อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะคะ ที่ลงไปแล้วก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ ซื้อตั๋วกะสิ เขาสิให้เวลาเล่นแค่ชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้กลุ่มหนึ่งเพิ่งครึ่งขึ้นไปค่ะ อันนี้แมวเหมียวก็รอให้พ่อบ้านไปซื้อสติกเกอร์ ซื้อบัตรเขานะคะ อันนี้เขาก็สิให้เวลา ชั่วโมงหนึ่งต่อกลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งก็สิขึ้นไป เบิดชั่วโมงหนึ่งเขาก็สิไล่ขึ้นให้เบิดเลยค่ะ อันนี้กำลังซื้อตั๋ว ผู้น้องนี่บ่กล้าเล่นค่ะพี่น้องค่ะ
ทำอะไรคะ
มานั่งเฝ้าคุณ อารมณ์ดีนั่งร้องเพลงรับ
อารมณ์ดีจัง ลมเย็นไหม
ลมแต่เช้าค่ะพี่น้องค่ะ ตื่นขึ้นมาอันนี้ก็บ่แม่นแต่เช้าปานใดเนาะค่ะ เขาก็สิเปิดประมาณเก้าโมงเนาะ เฮาก็ตื่นประมาณออกมาประมาณสิบโมงนะคะพี่น้อง สิบโมงกว่าๆก็มาต่อคิวเป็นคิวรอบที่สองแล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็เริ่มสามสหายสามหนุ่มก็สตาร์ทก่อนหมู่เลยค่ะ แล่นพ้นแล้ว แล่นอย่างหันเลยค่ะ เรื่องล้มเทิงกลิ้งเทิงคุกเทิงควย บอกเลยว่ากิจกรรมนี่โคตรเมื่อยพะนะลูกว่า เมื่อยแบบชนิดที่ว่าขึ้นแต่ละลูกบอลขึ้นแต่ละเนินนี่ บ่แม่นธรรมดาค่ะพี่น้อง ต้องใช้แรงเทิงเมื่อยเทิงมื่นค่ะ นี่ต้องมีพลังอีหลีถึงเล่นได้นะคะพี่น้อง แต่ว่าแมวเหมียวคือสิบ่กล้าเล่นดอกค่ะ เพราะว่าย้านบ่ไปบ่รอดตั้งแต่ ลูกแรกค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็พาอลิซาน้อยมาเล่นน้ำค่ะ พอเล่นน้ำแล้วก็พุ่นละ เล่นไปเรื่อยๆจนกว่า เขาสิประกาศไล่ออกจากสระพุ่นค่ะพี่น้อง โอ้ยถ้าแม่นเป็นปลาได้มันก็สิเป็นเนาะค่ะพี่น้อง นางบอกว่านางลืมหางนางเงือกมาค่ะ นี่ถามแล้วถามอีกไม่น่าลืมเลยพะนะ ทางบนนี่ก็เป็นสไลเดอร์ อันโตนี้นี่แห้งค่ะพี่น้องค่ะ แห้งแล้วก็สิไปโผล่ออกน้ำเย็นข้างนอกค่ะ นี่แม่เหมียวก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครบปานใดนะคะพี่น้อง คือก็ต้องเบิ่งลูกไปนำนะคะก็สิถ่ายคร่าวๆมาให้พี่ให้น้องได้ชมนะคะ แมวเหมียวก็สิบ่ค่อยพากย์ปานใดเนาะก็สิพากย์บ้างเป็นบางช่วงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นการเฝ้าลูกอีหลี เฝ้าจริงๆจังๆค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยอยู่ในน้ำ
มายืนแถวนี้ก็ได้
เพราะนางอยากไปแต่หม้องน้ำเลิกเนาะ
แต่อย่าลงไปลึกเกินกว่านี้
เราก็ต้องเตือนต้องระวังลูกไปนำนะคะ เพราะว่าเกิดหยังขึ้นก็ยากเนาะ อันนี้ชั่วโมงหนึ่งนี่ทุกสิบห้านาทีค่ะพี่น้องค่ะก็สิมีคลื่นมานะคะนี่ช่วงนี้ ช่วงนี้คลื่นกำลังมาแล้วค่ะ นางก็อยากลงไปเลิกนะคะ ชอบมากเลยทุก สิบห้านาทีนี่ อ่ะคลื่นมาแล้วก็อยากขอลงไปข้างล่าง ล่าสุดหิวค่ะ หิวแต่บ่อยากกินนะคะพี่น้อง ย้านบ่ได้เล่นน้ำอ่ะ อันนี้ก็สิเป็นโซนสำหรับเด็กน้อยเบบีนะคะ ที่แบบเป็นน้ำอุ่นนะคะหม้องนี้ ไว้ให้พ่อแม่พาเด็กน้อยน้อยๆเบบีมานั่งตีน้ำปั๊บๆนะคะพี่น้องนี่อ่ะ ฟ้าวกินฟ้าวเคี้ยวผู้แม่ก็ย้านติดคอค่ะพี่น้องค่ะเออนางบอกว่านางน้ำลายไหลค่ะเพราะว่าอยากกินเฟรนช์ฟรายแต่ว่าแฮ่ง ฟ้าวฟ้าวยัดเข้าอ่ะผู้แม่ก็ย้านลูกติดคออ่ะ ทุกคนว่างก็ขึ้นมากินค่ะกินอิ่มแล้วก็ลงไปแช่น้ำคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นคลื่นมาแล้วค่ะพี่น้องช่วงนี้คลื่นกำลังมาอีกแล้วพวกผู้ใหญ่เขาก็สิมีกระดานสองแผ่นนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่คลื่นมาก็โยกกันทั้งคลื่นจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ ล่าสุดก็แกล้งกันไปแกล้งกันมาอ้าวก็ปีนไปค่ะพี่น้องก็ม่วนสำหรับครอบครัวเป็นวันครอบครัวอีกรอบนึงค่ะพี่น้องของปีหนึ่งก็สิมีอยู่ รอบ ครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องที่สิได้หยุดยาวสองอาทิตย์นะคะแต่สำหรับเด็กน้อยก็หยุดเป็นเดือนค่ะพี่น้องพ่อแม่ก็สิหยุดได้แค่บ่เกินสองอาทิตย์หลังจากนั้นก็กลับไปเฮ็ดงานลูกเต้าก็เฝ้าบ้านไปตามระเบียบล่ะค่ะพี่น้องตรงนี้นี่ค่อนข้างสิแห้งค่ะพี่น้องมุมนี้ นี่อันนี้เป็นสไลเดอร์ตื้นๆแต่สั้นมากค่ะพี่น้องบอกเลยว่าน่ากลัวมากนี่ แมวเหมียวเล่นแรกๆนี่โอ้ยน้ำเข้าปากเข้าดังดอกชบาก็งามงามค่ะพี่น้องค่ะปลูกในโดม อยากปลูกไว้ในบ้านอยู่ค่ะแต่ว่ามันแฮ่งปลูกบ่ได้อากาศแล้วก็พื้นที่เราบ่มีพู้นอันนี้เป็นใจกลางโดมค่ะพี่น้องก็เป็นสไลเดอร์ตัวนี้ล่ะ นี่สวยงาม ออกไปข้างนอกนี่เป็นน้ำเย็นนะคะเขาสิมีอ่างน้ำเย็นจัดเพื่อสุขภาพให้ ให้ลง ช่วงนี้แมวเหมียวก็พาลูกวนอยู่ปาร์คนะคะพี่น้องอาทิตย์หนึ่งก็อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อเด้อค่ะเดี๋ยวแมวเหมียวก็สิพาพี่พาน้องชมกิจกรรมการใช้ชีวิตของคนไทยในต่างแดนนะคะช่วงนี้กับช่วงประกันสิก็ดูเหมือนสุขสบายดูเหมือนมีเงินเที่ยวนะคะแต่มุมก็อีกมุมหนึ่งตัวสิได้เงินมาเที่ยวก็ลำบากอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ